สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชะมะแอร์ ชาแนล นะครับ วันนี้ชะมะแอก็พาเพื่อนๆมาชม การทำกับข้าวเช่นเคยนะครับผมนะครับผม ก็ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวนะครับผม นะครับผม ก็จะเป็นผัดกระดูกหมูอ่อนนะครับผมกระดูกหมูอ่อนนะครับผมนะครับผม คลิปนี้ก็ คิดว่ามีประโยชน์นะครับทุกท่านนะครับผม ก็มาชมขั้นตอนการทำเลยนะครับนะครับผม ก็จะติดตำพริกนะครับผมตำพริกแห้งนะครับพริกแห้งนะครับผม มาคั่วพริกก่อนนะครับผม นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับทำขั้นตอนแรกครับผมโอ้โหนะครับผม ดูนะครับดูนะครับผม ก็จะพาเพื่อนๆมาชมทำ ทำคลิปกับข้าว คลิปทำกับข้าวเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ครับผม ก็จะเป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับกระดูกหมูอ่อนนะครับผม กระดูกหมูอ่อนนี่ก็จะ ก็จะต้มไว้ก่อนนะครับทุกท่านนะครับผมต้มไว้ก่อนนะครับผม ต้ม ใส่น้ำใส่สมุนไพรไว้ก่อนนะครับผมใส่เครื่องไว้ก่อนครับผม นะครับผมแล้วค่อยมาผัดนะครับผม เนื้อก็จะปุนะครับผมเนื้อแล้วก็กระดูกนะครับผม นะครับผม เป็นผัดกระดูกหมูอ่อนนะครับผมกินได้ทั้งเนื้อทั้งกระดูกนะครับทุกท่านนะครับผม ก็มาชมกันได้เลยนะวิธีการทำนะครับทุกท่านนะครับผม วิธีการทำนะครับผม ก็จะ คั่วเนื้อเข้ากับ คั่วกระดูกหมูอ่อนเข้ากับพริกก่อนนะครับผม ครับผม ก็จะเติมน้ำลงไปนะครับน้ำแห้งนะครับผม ก็จะเป็นน้ำต้มนะครับน้ำเป็นน้ำซุปนะครับผม ก็จะเป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับนี่นะครับผมกระดูกหมูอ่อนนะครับผมนี่นะครับผม นี่ครับผมกระดูกหมูอ่อนนะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับผม <coughs> ก็จะทานง่ายนะครับผม ต้ม ต้มก่อนทำนะก่อนก่อนมาผัดนะครับผม ต้มแล้วค่อย เอามาผัดนะครับผมก็จะทานง่ายครับผม น้ำน้อยก็เติมน้ำนะครับผมครับผม ใส่พริกแห้งนี้ก็เผ็ดจะเผ็ดจะหอมนะครับผม พริกแห้งครับผมหอมครับผมหอม ก็ทำการปรุงแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ก็ทำการปรุงแล้วนะครับผม ใส่น้ำปลาใส่ ซอสนะครับผม แล้วก็น้ำมันหอยนะครับผมตามด้วยน้ำมันหอยนะครับผมขาดไม่ได้นะครับผม กระดูกหมูอ่อนนี่ก็ต้องตามด้วยน้ำมันหอยต้องมีน้ำมันหอยนะครับผม ก็ทำตามดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตามได้ชูรสนะครับผมนะครับผม ชูรสก็ใส่พอดีพอดีนะครับผม ก็จะน้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผม นะครับผมน้ำตาลก็ใส่สามช้อนเล็กๆนะครับผม น้ำเติมน้ำอีกครับผม น้ำก็จะเป็นน้ำซุปนะครับผมน้ำซุปที่ต้มกระดูกหมูนะครับผม นะครับผมนี่นะครับผม มันครับมันก็ดูน้ำนะครับผมมันครับผม มันมากนะครับผม นะครับผมก็รอครับรอไปเรื่อยๆนะครับผมรอก่อนนะครับผม ใจเย็นๆนะครับผม ใครที่อยากจะทำก็ทำใจเย็นๆนะครับผมใจร้อนไม่ได้กินของอร่อยนะครับผม ทำใจเย็นก็จะได้กินของอร่อยอร่อยนะครับผม ก็จะราดข้าวครับต้องใส่น้ำเยอะๆนะครับผมราดข้าวสวยนะครับผม ดูกระดูกหมูอ่อนนะครับผมขาวเลยนะครับผม ต้ม ให้เปื่อยนะครับต้มเปื่อยนะครับผม แล้วค่อยมาผัด นะครับผม ใจเย็นนะครับรอน้ำเดือดครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับผมโอ้โหเข้มข้นมากครับผม นะครับผม น้ำเดือดเลยก็จะข้นนะครับผม นะครับผมข้นมากครับข้นมากครับผม เคี่ยวจนข้นเลยนะครับผมนะครับผม เคี่ยวจนข้นเลยนะครับผม ติดมันด้วยนะครับผม ดูหมูอ่อนเนื้อติดมันนะครับผม นะครับผมติดมันด้วยอร่อยอร่อยนะครับผม ผัดกระดูกหมูอ่อนเนื้อติดมันนะครับผม ทำการชิมนะครับทำการชิมนะครับผม เติมน้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ใส่ซีอิ๊วหน่อยหนึ่งนะครับผม ใส่ซีอิ๊วหน่อยหนึ่งนะครับผมพอมีสีสันนะครับผมเข้มข้นนะครับผม ก็จะได้เข้มข้นไปนะครับผมสีสันเข้มนะครับผม สีสันน่าทานแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม ซีอิ๊วหน่อยหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวซีอิ๊วอีกหน่อยหนึ่งนะครับผม สียังไม่เข้มเท่าไหร่นะครับผม ก็ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับเพื่อนนะครับผม ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผม เพียงแต่เราซื้อวัตถุดิบมานะครับวัตถุดิบมาเตรียมไว้ครับผม วางเมื่อไหร่ค่อยทำนะครับผม โอ้น้ำเข้มข้นนะครับเข้มข้นมากครับผม ดูหมูอ่อนเนื้อติดมันนะครับผม อันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนนะครับผม คลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะมะแอร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมก็จะได้หาคลิป ดีๆมีประโยชน์นะครับผมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปทำกับข้าวนะครับทำของหวานนะครับผม คลิปน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็คลิปธรรมชาติธรรมชาติ ในสวนนะครับผมก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ครับผม ก็จะสุดท้ายแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม ครับผม โรยโหระพาลงไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม ไม่หลุด นี่ก็สุดท้ายแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม โรยโหระพาแล้วนะครับโรยโหระพาแล้วนะครับโหระพานี้ปลูกเองนะครับปลูกเองครับผม กลิ่นหอมนะครับผม ครับผม นี่ครับผม น่าทานแล้วนะครับ นี่ก็สุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผม ครับผม โอ้โหกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะมะแอร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป นะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผมทั้ง ในประเทศและต่างประเทศนะครับผมทั่วโลกเลยนะครับเพื่อนๆทั่วโลกนะครับผม ขอบพระคุณมากมายนะครับไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผมไปแล้วนะครับจบแล้วครับคลิปนี้นะครับผม